สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุกูสุคนครับมื้อนี้บ่าวตึงก็มีงัวงามๆมาฝากครับ เป็นงัวสาวพร้อมผสมครับ ขึ้นมาแล้วรอบหนึ่งครับ ความสูงก็ร้อยสามสิบครับร้อยสามสิบครับ เป็นงัวสดๆครับงัวแม่สาวสดๆครับ ขึ้นแล้วรอบหนึ่งเพิ่นบ่ทันได้ผสมครับ เจ้าของงัวเพิ่นเปิดไว้สามหมื่นหกพันครับสามหมื่นหกพัน ราคาต่อรองได้ครับ จังโทรมาสอบถามคุณพี่เพิ่นได้ครับ งัวอยู่บ้านหนองแสง อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ เป็นงัวสาวสดๆครับ งัวรอผสมครับ สีแดงเข้มครับ เชื่องๆครับ เบิ่งครับความสูงร้อยสามสิบครับ น่าซื้อน่าเลี้ยงอยู่ครับงัวตัวนี้ครับ กินยาก็เก่งครับมึงครับ เครื่องดำครับ เครื่องดำ แข้งขาดีครับบ่ทกบ่ถอนครับ รับประกันครับ รับประกันตำนี้ครับ แต่ว่า ขึ้นมาแล้วรอบหนึ่งครับ ยังรอผสมอยู่ครับ รอบที่สองสมได้เลยครับ สูงร้อยสามสิบครับงัวตัวนี้ครับ เชื่องๆครับ เชื่องๆครับ สีดีแห้งครับตัวนี้ครับ สีแดงเข้มเลยครับ งัวกับงัวสาวสดๆครับสามหมื่นหกพันเท่านั้นครับ โทรมาสอบถามคุณพี่ได้ครับ คุณครับ งัวไข่แน่อยู่ครับพี่น้องครับกับราคาเบาๆครับ แข้งขาบ่ทกบ่ถอนครับ เพศกับเพศดำครับ สูงร้อยสามสิบครับ สูงร้อยสามสิบ ถึงเชื่องครับ กินยาก็เก่งครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาสอบถามคุณพี่ได้นะครับเด้อ เดี๋ยวเบอร์โทรผมสิทิ้งไว้ใต้คลิปครับ กับงัวสาวสดๆครับ ขึ้นมาแล้วหนึ่งรอบครับ เบิ่งครับ สัดส่วนเพิ่นครับ สนใจโทรมาสอบถามได้ครับ งัวสาวสูงร้อยสามสิบครับ ราคาสามหมื่นหกพันครับ ต่อรองได้ครับ โทรมาต่อรองกับคุณพี่เพิ่นได้ครับ คุณพี่เพิ่นใจดีครับ โทรมาเลยครับ สูงร้อยสามสิบกับงัวสาวครับ ขึ้นมาแล้วหนึ่งรอบครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เด้อ อันย่างย่างย่างอีหลายย่าง เบิ่งเบิ่งครับ บ่มีตำหนิครับงัวตัวนี้ครับ เชื่องๆครับ สนใจโทรมาสอบถามได้ครับ อย่าคืบแน่ครับเมื่อนี้ครับ เบิ่งครับเบิ่งครับ สาวสดๆครับ สาวสดๆครับ สามหมื่นหกพันต่อรองได้ครับ สนใจโทรมาสอบถามกับคุณพี่เพิ่นได้ครับ สวัสดีครับ